มาดูต้นมะกรูดกันเนาะ เบิ่งยอดมันแตกบักใหญ่หนึ่ง แตกก้านใหญ่แตกยอดดีดีตัว พุ่นน่ะ อันนี้บ่เคยใส่ปุ๋ยอิหยังจักเทีย เป็นน้ำดินเขาดีแล้วมั้งเนาะก็ซื้อดินไอ้ดินที่เขาปรุงธรรมดานั่นแหละ อันนี้ครบอายุ หนึ่งปีเต็มนะ กิ่งก้านสาขาก็แตก ออกดีดีนี่ยังไว้เอาเข้าบ้านเลยนะอันเนี้ยเนี่ย สิให้มาเบิ่งว่าอัน เพิ่งจะเก็บใบออกเนาะก่อนที่จะเอาเข้าบ้านนี่จะเก็บใบออกให้หมดนะ จะเอาเข้าไปเลี้ยงในไฟไง แล้วทีนี้อันนี้เก็บออกบางส่วนแล้วเอาไปไว้กินในระยะสั้น ประมาณสี่ห้าวันนี่นะแต่จะใส่ยังเยอะเลยนะใส่ต้มใส่แกงอะไรจะใส่เป็น สิบใบเศร้าใบผุนละใส่แบบจน ใส่เพราะความเสียดายนะใส่มันไปโหลด ใส่ไม่ใส่ไม่ได้ใส่เฉยๆนะก็กินด้วยแหละ โดยเฉพาะใส่พวกอ่อมพวกอย่างนั้นมันก็เสียหอมเนาะใส่หลายเท่าไรแห้งหอม ทั้งใส่ตำมันน้ำทั้งสีกใบมันน้ำนะ เบิ่งยอดมันเนี่ยล่ะ พุ่นน่ะแตกดีดีพุ่นน่ะโอ้งามงามงาม บ่ได้กล้าตกแต่งมันบ่ได้อัน ตัดออกหลายกิ่งแล้วแต่ว่าหัน บ่อยากตัดมันออกไปอีกนะ พอแล้วให้มันแตกออกมาเนี่ยหั่นนะ นี่ก็มีหลายกิ่งแล้วเนาะปีหนึ่งก็สุดยอดแล้วเนี่ยงามคัก เก็บกินได้ กินได้กินได้มาเบิดปีเนาะ ตั้งแต่ปีกายนี่เวลามามาครบรอบเดือนนี้ก็ขวบปีหนึ่งพอดีละ หนึ่งปี โอ้ต้นงามคักเด้ ตอนซื้อมาอันบ่ซ้ำไม่ขีดซ้ำกันไม่ขีดเนาะ ปีที่แล้วนี่เด้ แต่พ่อสาเหตุที่มันใหญ่เนาะ ก็อยากสิบอกว่าเอาเขาไปเลี้ยงในไฟ ไฟดิสโกเทคคอยนั่นล่ะ เอาเข้าไปเป็นร้อยหน่วยร้อยดวงพุ่นเนาะดวงน้อยๆนะกระจายกระจายแดดมันพอไอ้แสงมันพอเนาะ พอที่นี่โอ้โหแตกสัดยอดดงดงออกถ้าเบิ่งเด้อคอยสิเอาลงไปเนี่ยคอยสิเก็บใบมันออกให้เบิดบัดถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งมันตอนมันปงขึ้นบัดเนี่ย ถ้ามันยาวไปเขาก็ตัดออกอยู่ ตัดใบมันออกเนาะถ้ามันยาวเกินไปวะ นี่ก็ตัดออกไปเยอะแล้ว แต่พูดถึงว่ามันงามคักแท้เด้อนะ เนี่ย เหลี่ยมยาบยาบอยู่ ขนาดหนาวนี่ปีนี้ยังไม่ได้เอาเข้าบ้านเลยยาก ยังยากอยู่ทั้งท่านได้จัดแต่งห้องแล้วนะห้องข้างล่างมัน ทำความสะอาดบ่ได้ทำความสะอาดอยู่ อดเอาเด้อล่ะเอ้ยอย่าเฟิบเป็นหยังเด้อยู่นี่สักก่อนเด้ เพราะว่าถ้าเอาเข้าไปในห้องธรรมดาก็ขี้คร้านขนบัดนี้ บัดนี้อีกอย่างก็มีทั้งหมาทั้งแมวมันดื้อเนาะแมวนี่บ่ได้เด้ ถ้ามันเห็นต้นไม้เข้าบ้านเนี่ยมันขยมโลดเด้ ทั้งกัดทั้งหยังโลดเด้เฮาก็บ่อยากให้มัน เอาเข้าไปเนาะเดี๋ยวมันสิทำลายของเฮา ก็ต้องเอาไว้นี่สักก่อน ให้มันรู้สึกไอ้ จังใดจังหนึ่งก่อนนะนะ ค่อยสิเอาเข้าไปพร้อมกัน งามคักเนาะมันก็ปงยอดดีเถอะฮะ แตกยอดดีคัก แต่ว่าเบิ่งอย่างอื่นบัดเนี่ย สะระแหน่ก็สิเอาอันกระถางนี่แหละเข้าไป อันนั้นตายเลยเด้นั่นไอ้ อะไรนะ ใบเลื่อยข่อยตายเลยเด้ อันนี้ผักหอมใบม่อนสะระแหน่ยังบ่ทันได้ตายเนาะกับลวกเป็นบางส่วนอยู่ ยามมาแลงมามันก็มีแดดรอเลี้ยงอยู่นี่ตอนนี้เวลาหาโมงแลงสี่โมงแลง บัดบัดบัดสิค่ำกับค่ำลงโลดเด้ลงบึบลงโลดเด้ อืมมันค่ำไว แต่ค่ำนะค่ำบึบโลดเด้ บึบบับโลดนะ ยังงามอยู่ บักเขือพ่วงกับ ถ้าให้เป็นหมากกับมันมันหนาวแล้วมันสะลอน่ะบัดนี้มันร่วงอะนะ ร่วงเป็นบางพ่วงย่านมันบ่เป็นหน่วยอยู่ บ่ทันดอกทั้งบ่ทันน่ะบ่ทันแน่ล่ะ พุ่นน่ะ เบื้องต้นไอ้ ผักชีใบเลื่อยข่อยน่ะหอมเปรย์ข่อยน่ะ อมน้ำซ้ำเบิด นั่นเห็นบ่ตะเว้นข่อยลงแล้วน่ะ หาโมงปั๊บข่อยปั๊บโหลดได้แต่มืดตึบโหลดได้ปะเนี่ย ยามนี่มันมืดไว้เนาะ บัดสิมืดเอาดับปึ๊บโหลดเด้ พุ่นน่ะโอ้ ต้องหันยังแดดอยู่ แดดก็แบบแดดแบบร่มๆหั่นล่ะลม ลมหนาว